โอเค สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้ช่องอะไรนะ
ช่อง พบกับช่องมิ้กกี้ CHANNEL วันนี้ฝนตกก็
เราจะมาทำอะไรกัน
เออ
อันนี้เราจะทำอะไรกันนี่
เอิม ไม่รู้อ่ะ
<laughs> นี่ฝนตกป้าก็ว่างงานไง ก็จะพาอะตอมมา ปลูกผักบุ้ง อะตอมเคยปลูกผักบุ้งไหมคะ
ไม่
ไม่เคย เอ้า วันนี้ป้าจะมาพาปลูก แต่ไม่รู้ว่า จะสำเร็จหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองมา ลองทำดูนะ อันนี้เป็นขั้นตอนการ เตรียมดิน แล้วก็จะเอาดินมาคลุกกับขุยมะพร้าวนี่ขุยมะพร้าวนี่ป้าไปซื้อมานะ ถุงละ25 บาท ได้ไปเยอะเลย ก็จะปลูกผักบุ้งเอาไว้ผัดให้อะตอมกิน ดีไหม ดีไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ อ้าว มันก็ต้องดีสิคะ ปลูกผักกินมันดีอยู่แล้ว ดีไหม เริ่มหรือยัง อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมดินนะ
อืม
เราจะเอาดินมา รวมกับขุยมะพร้าว โอเคตัด ถ้าตัดบอกป้านะ อันนี้เป็นถาดเทนะเราคลุกเสร็จแล้ว นี่เลย แล้วก็จัดการเอาดินใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมเนี่ยต้องมาลอง ดูก่อน ถ้าสำเร็จเนี่ยอะตอมก็จะได้กิน ผัดผักบุ้งนะ หรือถ้าเราไม่ผัดแล้วก็เอาไป กินสดไง เหมือนที่เขากินเป็น สลัดเป็นอะไรนี่ไง
ถาดมีรูไม่ใช่เหรอถาดอ่ะ
ใช่ค่ะฐานมีรู นี่ไงมีรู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 
แล้วดินมันจะไม่ทะลุลงเหรอ
ไม่ทะลุค่ะ เพราะว่าเราใส่แล้วเราก็ให้มันแน่นๆไง นะ อะตอมก็ต้องคอยดูแล้วมันจะทะลุไหม เลย ใส่ให้เต็ม รู้สึกว่ากากขุยมะพร้าวมันจะไม่ค่อย เข้ากันกับดินเลยนะ มันไม่มีดินเลยตรงนี้นะ เห็นไหม มันไม่ถนัดเหมือนเอามือเลยนะ อันนี้เรียบร้อยเป็นหนึ่งอันแล้ว เลื่อนออก เลื่อนออก อันที่สอง ไม่เหมือนเอามือค่ะ เอามือจะถนัดกว่า เอามือจะถนัดกว่า นี่เลย เราจะทำสัก3ถาดนะวันนี้นะ เราก็จะเอาเมล็ดผักบุ้งนะคะ อันนี้แกะเลยปกตินะ ป้าเห็นในเน็ตในคลิปนะ เขาจะแช่น้ำก่อน แต่ว่า ของเราใช้วิธีลัดค่ะ <laughs> เราไม่แช่ ก็เลยไม่รับประกันว่าจะงอกไหมเราก็เอามาโรยนะทีนี้นะ มาโรยเลย โรยนี่เลย โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ นี่นะ โรยให้ทั่วเลย โอเคเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ จริงๆเนี่ยเขาต้องใช้อันที่มันแบบ ต้องฝอยเล็กกว่านี้นะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยเอาแบบ รูใหญ่ๆนี่แหละ จะงอกไหมเนี่ยจะงอกไหมเนี่ยตาม
ไม่รู้
จะงอกไหมเนี่ย จะได้กินผัดผักบุ้งไหมเนี่ย แล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะงอกไหม เรียบร้อย โอเคต่อไปนะคะ เขาบอกว่า เอามาวางซ้อนกัน มันทะเลาะกับโทนี่ มันทะเลาะกับโทนี่เดี๋ยวป้าดูก่อนว่าป้าจะไว้ตรงไหนดี เขาบอกว่าเอามาวางทับกันแบบนี้ วางทับกันเลยนะตอง นี่ซ้อนกันแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นถาดที่หนึ่งที่สองที่สาม ถาดที่หนึ่งที่สองนะวาง ทับกันไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาถาดเปล่ามาทับอีกทีนึง ทับ ถาดเปล่ามาวางข้างบนแบบนี้นะ แบบนี้แล้วก็จะเอาอะไรมาทับดี อิฐ เอาอิฐมาวางทับ แบบนี้ อันนี้ค่ะ อิฐมาทับไว้ เรียบร้อย อีก3 วันเราจะมาดูกันว่า ผักบุ้งที่เราเพาะไว้มันจะขึ้นไหมนะคะ โอเค
เดี๋ยวอีก3 วันเราจะมาดูใหม่นะครับว่า มันจะเป็นยังไงกัน <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูใหม่อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บาย